ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Note 30 VIP ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Infinix นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปได้แบบสดๆ ร้อนๆเลยนะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจเจ้า Infinix Note 30 VIP อยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับ Infinix Note 30 VIP นะครับเป็นมือถือรุ่นเดียวเลยที่มีชาร์จไว 68 วัตต์มาพร้อมกับ Bypass Charger นะครับผมและตัวนี้รองรับ Wireless Charge สูงสุดอยู่ที่ 50 วัตต์เลยนะครับ ขายในช่วง rate ราคา 10,000ครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห สเปคเนี่ยให้มาโหดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวราคาอย่างเป็นทางการของเขานะครับจะขายอยู่ที่ 10,999 บาทครับเพื่อนๆ และแน่นอนครับในช่วงเปิดตัวเขามีช่วงราคา flash sale เนาะก็ในวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ราคาจะเหลือเพียงแค่ 9,999 บาทครับ ก็วางจำหน่ายแบบ Exclusive นะครับผมในช่องทางออนไลน์เท่านั้นใน Shopee Lazada และก็ TikTok Shop ครับผม ใครที่สนใจอยู่หรือว่าเล็งอยู่เนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าราคาช่วง flash sale เนี่ยโอ้โหราคาดีมากๆเลยนะครับสเปคเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยสัมผัสเข้ามาแล้วชอบเขามากๆเลยนะครับเพื่อนๆดีไซน์ตัวเครื่องก็ใครที่ได้ดูคลิปรีวิว Note 30 ตัว 4G 5G ไปก็แน่นอนครับมองผ่านๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัวไซส์หน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ถามว่ามันเล็กลงมากไหมก็ไม่ได้เล็กลงมากนะครับ แต่ว่าไซส์มันก็จะต่างกันอยู่เนาะในเรื่องตัวหน้าจอนะครับ ฝาหลังเป็นพื้นผิวแบบด้านสวยครับ โมดูลกล้องทำออกมาได้สวย เป็นกล้องหลัง 3 เลน ขอบเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ มีความมันวาวเนาะ ก็ได้ความเรียบหรูดูดี แต่ว่าถ้าเราสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายเนาะ ก็ต้องเช็ดเอานะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงก็อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกครับผม ตัวนี้ความปลอดภัยของเขานะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ใช้งานได้ง่ายสะดวกและก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ เป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่ใช้งานได้แบบเนี่ยครับเพื่อนๆ เร็วมาก ไม่มีเออเหลอไม่มีแบบให้เห็นเลยนะครับเนี่ยแค่แตะก็เข้าเลยนะครับผมก็คือใช้งานได้เร็วมากๆเลยนะครับปลดล็อกได้เร็วมากๆ การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอของเขานะครับถือว่าเขาให้มาดีเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับผมในเรื่องตัวชาร์จเนี่ยก็จะเป็นตัว 68 วัตต์ All Round Fast Charge นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาพร้อมกับการรองรับ Wireless Charge สูงสุดอยู่ที่ 50 วัตต์ครับผมการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ตัวหัวชาร์จที่แถมมาภายในกล่องเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จ 68 วัตต์เลยนะครับก็ใช้งานได้รวดเร็วดีครับ ผมชาร์จไปประมาณ 20 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ที่หมดเกลี้ยงเลยนะ ก็ได้กลับมาประมาณ 44%ครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอ้โหเร็วมากๆเลยเนาะเกือบ 50%ใครที่แบบว่าเฮ้ยแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงอาบน้ำแต่งตัวมีเวลาประมาณ 20 นาทีชาร์จแบตทิ้งไว้ปุ๊บเราจะออกเดินทางก็ได้แบตเตอรี่กลับมาประมาณเกือบ 50%เนี่ยก็โอ้โหมันเพียงพอต่อการใช้งานนะ มันอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบชาร์จที่ดี แล้วก็เหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยมากๆเลยนะครับตัวนี้รองรับ Wireless Charge ด้วยเนาะก็แน่นอนครับมันก็จะดูเก๋ดูเท่นะครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา10,000เนี่ยหายากนะครับที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับและที่สำคัญครับคอเกมไม่พลาดสิ่งนี้แน่นอน ให้เพื่อนๆมาที่ X Arena นะครับผมก็จะเป็นที่รวมแอปเกมของเขานะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะเป็น Darling Engine นะครับในเรื่องการบล็อกการแจ้งเตือนปรับปรุงในเรื่องตัวประสิทธิภาพของเกมนะครับผมกราฟิกเกมเนาะแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับตั้งค่าครับผมเลื่อนมาตรงนี้ครับ การชาร์จแบบ bypass ครับผมก็เพื่อนๆดูจากตรงรูปตรงนี้แล้วก็จะทำความเข้าใจได้เนาะปกติสมาร์ทโฟนทั่วไปเขาชาร์จแบตปึ้งกระแสไฟมันจะเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่แล้วก็ค่อยเข้าไปที่เมนบอร์ดใช่ไหมครับมันก็จะทำให้แบบเฮ้ยตัวแบตเตอรี่ของเรามันมีการเสื่อมเนาะเพราะว่าเราเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยกระแสไฟมันผ่านตลอดเวลาแล้วก็มีความร้อนครับแต่ว่าทาง Infinix นะครับผมก็จะมีการชาร์จแบบบายพาสแบบนี้กระแสไฟของเขานะครับจะไม่เข้าแบตเตอรี่นะจะตรงไปเข้าไปที่เมนบอร์ดเลยก็จะช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับอุณหภูมิเนี่ยก็จะลดลงเนาะถ้าเราเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับเราสามารถที่จะตั้งเกณฑ์การชาร์จได้นะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยเนาะเหลือ 20 เหลือ 30 เหลือ 40 นะครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จพลังงานแบบเอาแค่ไหนเอา 50 เอา 100 อย่างเงี้ยครับผมก็มีครับผมก็มีให้เลือกให้ใช้งานถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งที่ดีมากๆที่เหมาะต่อคอเกมคนที่ชอบเล่นเกมต่อเนื่องคนที่เอาไปไว้แบบเปิดปล่อยบอทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือดีมากครับคือดีมากฟีเจอร์นี้ในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขานะครับก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมใช้งานเป็นยังไงบ้างทั้งวันใช้ได้แบบเหลือเฟือแน่นอนครับแต่ถ้าคนที่เล่นเกมหนักๆแบบต่อเนื่องเลยแบบ non-stop เลยเนี่ยก็ตัวนี้เขามีฟีเจอร์บายพาสมาให้ก็ไม่ต้องกังวลเนาะแต่ถ้าคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมแบบมันไหลลงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เขามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 120Hz นะครับผมตัวนี้ผมได้ test 1 ชั่วโมงไปก็ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 16-17% นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะถ้าเทียบกับตัวกราฟิกถ้าเทียบกับการเล่นเกมที่เราได้กลับมานะครับแบตเตอรี่โดยรวมคือใช้งานได้ดีมากๆครับผมเพื่อนๆในส่วนของการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ CPU ที่เป็นของ Mediatek Dimensity 8050 ก็เป็นตัวแรงครับผมเป็นตัวแรงมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับ rate ราคาที่เขาขายนะครับผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้เกือบจะ 700,000 เลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นคะแนนที่โอ้โหสูงมากๆเลยนะเพื่อเทียบกับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้นะครับอันนี้คือคะแนนข้างในของเขานะครับแน่นอนคะแนน AnTuTu ระดับนี้แล้วก็ใช้งานทั่วไปก็คือลื่นไหล smooth ดีหายห่วงแน่นอนครับสลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยใช้งานได้ดีแน่นอนส่วนการเล่นเกมเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับเกมหลักๆ ROV PUBG Free Fire ตัวเกมรถแข่งเนี่ยก็คือใช้งานได้แบบเล่นได้ดีอยู่แล้วครับ ROV frame rate นิ่งๆครับ 59 60 ความร้อนครอบคลุมได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีลำโพงกระหึ่มใครที่จะซื้อมาเล่นเกม ROV เป็นหลักเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับส่วนตัวเกม PUBG Mobile ตัวนี้เนี่ยก็ปรับกราฟิกได้สูงเนาะตัว frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุดเลยนะครับถ้าเราปรับกราฟิกลงมาต่ำสุดเนาะก็ feeling ในการเล่นโดยรวมโอ้โหลื่นไหล smooth ลำโพงกระหึ่มภาพสวยกราฟิกสวยก็ feeling ในการ touch อะไรต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับการเล่นเกม PUBG Mobile และที่สำคัญตัวแจ็ค 3.5 เขายังมีมาให้ใช้งานเนาะเพราะว่าการเล่นเกมแบบนี้ ตัวเสียงเนี่ยมันจะสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาไว้ฟังเสียงฝีเท้า ฟังเสียงวิถีกระสุนแจ็ค 3.5 ยังมีให้ใช้งานอยู่นะครับผม ก็น่าจะถูกอกถูกใจคอเกมครับ โดยรวมแล้วตัว CPU ของเขาคือดีมากครับ ในส่วนตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็เซนเซอร์ให้มาครบนะ ตัว gyroscope เล่นในตัวเกม PUBG Mobile ค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับในเรื่องตัว gyro ของเขาเนาะก็เนี่ยครับเซนเซอร์ให้มาถือว่าครบครับผม ก็ CPU เป็นตัวแรงครับ และยังไม่พอครับเขามาพร้อมกับแรม 12 กิกครับ มือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นได้แรมมา 12 กิกครับผม และยังไม่พออีกนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะบวกแรมเพิ่มได้อีก 9 กิกนะครับ สูงสุดเนี่ยก็จะมีแรมให้ใช้งานอยู่ที่ 21 กิกเลยครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆ มาที่แรมนะครับ นี่คือแรม 12 กิกนะ เราสามารถที่จะนะบวกแรมเพิ่มได้อีก 3 กิก 6 กิก 9 กิกครับ ผมก็เปิดไว้แบบจัดเต็มแบบนี้เลยก็คือเนี่ยแรมมีให้ใช้งานสูงสุดอยู่ที่ เนี่ยครับ 21 กิกครับผม โอ้โห ก็คือแบบจุกๆเลยครับ สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้แล้วให้มาเยอะมากๆเลย หน่วยความจำของเขาก็ 256 กิกแน่นอนครับ เพียงพอแน่นอน คนที่โหลดแอปเยอะๆ ถ่ายภาพเยอะๆ เพียงพอแน่นอน คนที่แบบชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็เพียงพอแน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยหน่วยความจำให้มาเยอะมากๆ แล้วเรายังสามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยนะครับ สรุปแล้วภาพรวมแล้วตัวประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ คือ CPU ให้มาแรงการใช้งานอะไรต่างๆ คือทำออกมาได้ดีหมดครับ การเล่นเกมการใช้งานทั่วไป คือทำออกมาได้ดีมากครับ อันนี้คือยกนิ้วให้เลยเนาะสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้นะครับผม แล้วก็ยังไม่พอครับเขามาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นจอ AMOLED ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับเพื่อนๆ ความละเอียดของเขาเป็น Full HD Plus ครับผมก็แน่นอนการแสดงผลจอ AMOLED เพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าสีสันเนี่ยโอ้โหสวยสดใสอยู่แล้วนะครับ feeling ในการ touch ดี มีความลื่นไหล มีความ smooth ตัวนี้ touch sampling rate ของเขาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 360 เฮิรตซ์นะครับผมค่าความสว่างคนที่ชอบใช้งานในที่กลางแจ้งเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ 90 nit ตัวนี้จอสู้แสงแดดได้ดีนะ อันนี้ผม confirm เลยเพราะว่าผมได้ลองไปใช้งานในที่กลางแจ้งแล้วก็คือยังเห็นได้ชัดเจนดีเนาะแล้วก็ในเรื่องตัวโหมดการถนอมสายตาก็มีมาให้ครับผมสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ กล้องหน้าของเขาก็เป็นกล้องหน้าเจาะรูอยู่ในตำแหน่งที่โอเคที่สุดแล้วล่ะครับผมในเรื่องตัวจอของเขาถือว่าดีครับ แล้วที่สำคัญคนที่ชอบดูคอนเทนต์เอามาฟังเพลงใน YouTube หรือว่าดูหนังดูซีรีส์เนี่ยเขามาพร้อมกับลำโพงคู่เจ้าเดิมครับผม Sound by JBL ครับลำโพงเนี่ยโอ้โหเสียงดังกระหึ่มสมจริงเลยครับยังกะเราอยู่ในแบบโรงหนังหรือว่าอยู่ในแบบเปิดเครื่องเสียงนะครับผมก็คือเสียงดีมากในเรื่องตัวเสียงลำโพงคู่ของเขานะครับเพื่อนๆอันนี้ชมและก็ยกนิ้วให้เลยครับในเรื่องตัวลำโพงของเขานะครับแล้วในเรื่องตัวไฟล์ต่างๆนะครับไฟล์ตัว Hi-Res Audio อะไรเงี้ยเขาก็รองรับนะครับเพื่อนๆก็คนที่มีหูฟังเทพๆแล้วก็อยากจะฟังเพลงผ่านไฟล์ที่มันละเอียดละเอียดก็ตัวนี้รองรับการใช้งานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวกล้องการใช้งานตัวกล้องก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ครบจริงๆครับมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านครับมีแฟลชด้วยนะครับเพื่อนๆกล้องหน้าของเขามีแฟลชเนาะแล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 3 เลนส์นะครับมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 ล้าน แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านนะครับเพื่อนๆแฟลช LED จะอยู่ตรงนี้ก็เนี่ยครับโมดูลกล้องก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวพื้นหลังเนาะก็จะเห็นตัวเลนส์กล้องแบบนี้นะครับผมดูโดยรวมแล้วก็โอเคดูสวยดูเก๋ดีครับเพื่อนๆนี่ ก็เนี่ยประมาณนี้นะส่วน UI การใช้งานของเขานะครับใช้งานใครที่เคยใช้งาน Infinix อยู่แล้วก็ใช้งานไม่ยากครับผมเพราะว่าการใช้งานก็ง่ายๆเลยอันนี้เป็นตัวโหมดภาพยนตร์เนาะวิดีโออยู่ตรงนี้ AI Cam Beauty รูปบุคคลประสิทธิภาพในที่มืดหรือว่าโหมดอื่นๆก็จะอยู่ตรงนี้ครับมีมาให้ใช้งานครบๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆคือเยอะมาก macro ขั้นสูงเคลื่อนไหวช้าวิดีโอคู่พาโนรามาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับตัววิดีโอเขาเนี่ยสามารถที่จะบันทึกสูงสุดได้ที่นี่ครับ 4K 30 fps ครับแต่ถ้าเพื่อนๆเปิดโหมดกันสั่นนะไอตัววิดีโอของเขาเนี่ยก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ 1080p 30 fps นะครับก็มีโหมดกันสั่นมาให้เนาะแต่ถ้าอยากจะถ่ายความละเอียดที่มันเยอะๆสมมติว่าเนี่ยปุ๊บเขาก็จะปิดโหมดกันสั่นให้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานของเขานะครับ ถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ผมชอบนะถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยคือภาพสวยสดมากๆครับเพื่อนๆคือดีมากคือดีมากเนี่ยเราซูมดูเนี่ยครับเห็นรายละเอียดครบเลยเกสรเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเต็มหน้าจอแบบนี้เลยคือตัวกล้องเนี่ยถ่ายออกมาแล้วแบบคือดีมากคือดีมากครับเพื่อนๆเนี่ยครับเนี่ยถ่ายในที่แบบแสงมันพอดีแล้วมันทำให้ภาพเราดูโอเคเลยเนาะถ่ายภาพบุคคลล่ะเป็นยังไงบ้างหน้าชัดหลังเบลอทำออกมาได้ดีมากครับเหมือนกล้องตัวแพงๆเลยการตัดโคกตัดขอบอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้เนียนได้สวยมากๆครับเพื่อนๆก็ถ่ายภาพบุคคลเนี่ยคือดีครับคือดีมากคือดีมาก เนี่ยครับสมกับราคาของเขาเลยในเรทราคาหมื่นคือทำออกมาได้ดีมากครับเพื่อนๆในเรื่องตัวการถ่ายภาพบุคคลนะคือทำออกมาได้โอเคเลยการถ่ายภาพวงภาพวิวผมว่าก็โอเคนะเก็บ เนี่ยครับตัวสีสันอะไรต่างๆก็เก็บออกมาได้ดีเนาะในเรื่องตัวสีของเขานะครับเพื่อนๆก็โดยรวมแล้วการใช้งานตัวกล้องถือว่าไม่ธรรมดาครับกล้องหน้าเซลฟี่ก็ตัวนี้โหมดการใช้งานมีมาให้ใช้เยอะนะครับในเรื่องตัวโหมด Beauty สาวๆก็น่าจะชอบเนาะเพราะว่าเขาปรับแบบเฉพาะจุดปรับแบบเป็นสัดส่วนได้นะครับผม แล้วก็เวลาเราถ่ายตัวเนี่ยครับภาพอาหารก็คือเขาดึงสีออกมาให้แบบโอ้โหจอแสดงผลออกมาได้สวยสดมากครับเพื่อนๆคือดีครับคือดีแล้วก็ในเรื่องการถ่ายตัวประสิทธิภาพในที่มืดหรือว่าถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับอันนี้เราใช้กล้อง AI Cam ปกติถ่ายนะครับก็จะดูมืดๆแบบนี้พอถ่ายโหมดกลางคืนปุ๊บโอ้โหดึงภาพออกมาได้ใสได้เคลียร์ได้สว่างคือดีมากครับ โดยรวมแล้วในเรื่องตัวการใช้งานตัวกล้องเนี่ยก็เหมาะกับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นเนาะแล้วฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยก็ให้ใช้แบบมาเยอะมาครบเลยนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับผมในเรื่องความคงทนนะครับผมก็สามารถที่จะทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ IP53 นะครับ Android ก็เป็น Android เวอร์ชัน13 รันบน XOS เวอร์ชัน13 นะครับเพื่อนๆก็โดยรวมแล้วตัว UI การใช้งานง่ายครับเพื่อนๆหลายคนถามถึงการรับประกันมานะครับเพื่อนๆก็เวลาเราซื้อสมาร์ทโฟนมาแล้วปุ๊บสำหรับสมาร์ทโฟนทางแบรนด์ Infinix เนี่ยเขาก็จะมีแอปตัวนี้มาให้ครับเป็น Cloud Care นะครับก็จะเป็นแอปในเรื่องการแบบดูการรับประกันเนาะก็เพื่อนๆก็ไป login นะดูการรับประกันดูเรื่องราคาแล้วก็ในเรื่องตัวแบบที่ตั้งของตัวศูนย์อย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่สะดวกเราก็สามารถที่จะเรียกให้ตัว Messenger เนี่ยมารับเครื่องของเราได้นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะ add ไลน์ไปหรือว่าโทรไปหรือว่าโทรศัพท์ถ้ามันมีปัญหาแล้วมันยังใช้งานได้อยู่เนี่ยเราก็เรียกผ่านแอปตัวนี้ได้นะครับเขาก็จะส่ง Messenger มารับปุ๊บแล้วเขาก็เอาไปซ่อมให้เราเนาะก็ใช้เวลาประมาณจากที่ผมเคยได้สัมผัสมานะครับก็ประมาณ 3-4 วันก็ได้เครื่องกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นบริการที่โอเคมากๆเลยเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบเปิดเป็นศูนย์1 2 3 4 5อยู่แบบรอบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังมีศูนย์บริการที่แบบเป็นตัวเป็นตนรองรับนะครับผมแล้วที่สำคัญแบรนด์ Infinix เนี่ยเขามาทำตลาดในไทยได้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับในเรื่องการบริการหลังการขายเนี่ยก็ถือว่าเขาสอบผ่านในระดับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้คือจุดดีจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็มีศูนย์บริการมีอะไรต่างๆรองรับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับสเปคก็แน่นอนครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือโหดมากๆเลยนะครับแล้วใครที่ดูคลิปรีวิวนี้มาถึงตอนนี้แล้วก็อยากจะซื้อเป็นเจ้าของผมก็แนะนำให้ซื้อในช่วงราคา flash sale นะครับเพื่อนๆในวันที่ 14-15 กรกฎาคมนี้นะครับก็จะได้ราคาอยู่ที่ 9,999 บาทครับผมในแบบช่องทางออนไลน์เท่านั้นเนาะก็ใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับถ้าหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอกดโค้ดส่วนลดของแอปในวันที่เป็นแบบวัน Double Day วันโปรโมชั่นของเขานะถึงจะมีลดอีกนะครับผมก็ถ้าเรากดซื้อในวันที่ 14-15 เนี่ยก็จะได้ลดไปเลยตั้ง1,000เนี่ยโห1,000นี่ก็นะใช้ได้หลายวันอยู่นะครับผมยังไงใครที่สนใจหรือว่ากำลังหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานก็อย่าลืมนะครับ Infinix Note 30 VIP สเปคครบครับผม CPU แรงชาร์จเร็วจอสวยมี wireless charge มาให้ด้วยกล้องก็ถ่ายภาพออกมาได้ดีครับผมก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับผมก็ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นอะไรตัวผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ